เปิดตัวเป็นทางการ พุทธ อภิวรรณ ลงจอช่องดังหลังสงกรานต์ เปิดตัว ซบช่องนี้ กระแสตอบรับล้นหลามเมื่อสถานีโทรทัศน์ช่อง 8 ได้ปล่อยทีเซอร์ หลังสงกรานต์นี้เจอพุทธ อภิวรรณแน่ทางช่อง 8 กดเลข 27 ซึ่งภายในแค่ไม่กี่ชั่วโมง ยอดไลค์ ยอดชม ยอดแชร์ สนั่นโซเชียล งานนี้แฟนๆ ต่างคอมเมนต์กันกระจาย เช่น รอคุณพุทธ คิดถึงการอ่านข่าวคุณพุทธมาก ชอบคุณพุทธค่ะ รอดูอยู่ค่ะ ดูดี ดูหล่อกว่าเก่ามาก และอื่นๆ อีกมากมาย รอพบการกลับมาของพุทธ อภิวรรณ ที่หน้าจอช่อง 8 กดเลข 27 หลังสงกรานต์วันพุธ 19 เมษายน เจอกัน